ถ้าเกิดที่ประทับใจน่าจะเป็นตัวเจลฟอกฟันขาวที่เป็นตัว whitening อะค่ะ เพราะว่าปกติที่ผ่านมาที่ได้ยินถ้าต้องไปฟอกฟันขาวอะไรเงี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเคมี แล้วก็รู้สึกว่ากลัวอาจจะทำให้มีการเสียวฟันหรืออะไรที่เคยได้ยินมา แต่ว่าพอเป็นตัวเนี้ยค่ะหนึ่งสามารถทำได้เองที่บ้านสองเห็นว่าเป็นออร์แกนิกหมดเลย คือไม่ได้มีอันตรายอะไร ถ้าเผลอกลืนเข้าไปยังไม่อันตรายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำง่ายมากก็คือเขาก็จะมีแบบแผง mouth guard มาให้ แล้วเราก็บีบเจลลงไป แล้วก็แบบกัดทิ้งไว้แบบแค่ สิบห้า นาที ก็คือทำไปแล้วก็แบบทำงานไปดูทีวีไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอใช้อย่างต่อเนื่องไปแค่ประมาณ เจ็ด วัน ก็จะเริ่มแบบเห็นแล้วว่าแบบสีฟันก็จะขาวขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ แบบเป็นธรรมชาตินี่คือสำคัญมากแบบไม่ไม่โอเวอร์ไม่ดูหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำต่อเนื่องไปทุกๆวันก็ได้ โดยไม่มีอันตรายอะไรค่ะ ก็เลยประทับใจเป็นตัว whitening ค่ะ
จริงๆคือชอบตัว whitening นะคะ ก็คือตัวช่วยฟอกฟันขาวอะค่ะ เพราะว่าใช้ง่ายมากเลยค่ะ ใช้แค่ สิบห้า นาทีนะคะ ต่อวันก็คือเห็นเห็นผลเลยค่ะ ก็คือใช้แค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ก็คือเห็นผลเลยว่าฟันเรารู้สึกขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ เป็นเจลฟอกฟันขาวนะคะ สามารถทำเองได้ง่าย ๆที่บ้านนะคะทำได้เองแล้วก็ที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยค่ะค่ะคิดค้นโดยทันตแพทย์เลยนะคะค่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่าสะดวกแล้วก็ไม่ต้องไปไหนทำที่บ้านได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวอันตราย เพราะว่าอันเนี้ยจากคุณหมอฟันเป็นคนที่คิดให้ค่ะ ไม่เสียวฟันเลยค่ะ ไม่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 แรงแล้วก็ปลอดภัยอ๋อลูกๆจัดฟันอยู่แล้วก็ใช้ตัวตัว tray Invisalign เนี่ยบีบยาผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปเลย แล้วก็ใช้ได้ไปเลย ไม่ต้องใช้ครอบฟันอันนี้ก็ได้ใช้ใช้ tray อันนั้นเลยค่ะ